สวัสดีครับนานาวันนี้จะพานานามาทดสอบความคมของเบ็ด นะครับ เบ็ดเนี่ยถ้าเราใช้ไปนานๆนะคมมันก็จะหมด แล้วมันจะไม่เกี่ยวปลา เวลาปลากินมันก็จะวัดแล้วมันก็จะ ไม่ติดนะครับ อ่ะมันดูทดสอบเบื้องต้นนะครับ เป็นแค่การทดสอบเบื้องต้นนะครับสำหรับผมแล้วผมจะทดสอบอย่างนี้นะครับ อ่ะ จับตรงนี้นะครับ จับตรงนี้ จับตรงมุมนี้นะจับเบาๆนะครับ แค่ประคองแล้วก็มาขูดตรงเล็บเราอะเนี่ยฮะแค่ประคองนะลูบเบาๆ ถ้ามีคมมันจะเกาะนะครับนี่แต่ถ้าอ่ะมาดูอันที่ไม่มีคมนะครับ อันที่ไม่มีคม นะ นี่ครับ แค่ประคองเนี่ย ลูดลงมา มันมันจะลูดนะครับ มันไม่เกาะนะฮะ เนี่ยมันจะลื่นมาฮะนะฮะอันนี้คือไม่มีคมนะครับ ใช้มาแล้ว อันนี้คือตัวตัวใหม่นะครับ อันนี้มีคมนะครับเนี่ยเนี่ยครับ มันจะเกาะอย่างนี้ครับ นี่ครับ อ่ะมาดูอันที่ใช้แล้วนะครับ อันนี้ผมใช้มาแล้วนะ เนี่ย ใช้มาแล้ว ดูซิว่ามันจะ คมไม่คม เนี่ยครับ อันนี้พอมีคมอยู่นะครับเกาะติดนะครับเนี่ย อันไหนที่คมไม่มีเลยจะรูดเลยครับ จะลื่นนะฮะมาดูอีกอันหนึ่งนะ เนี่ย อันนี้หมดคมแล้วครับเนี่ยลื่น ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยครับนะนะครับ นะครับ เกี่ยวยังไงก็ไม่ไม่ ไม่จิกครับ มันไม่จิกเล็บนะฮะนะครับ ก็โอเคครับนะนะก็คือ มันเป็นวิธีการที่ผมใช้ประจำนะครับในการทดสอบคมของเบ็ด เวลาเบ็ดเราใช้ไปนานๆเนี่ยคมมันจะหมดไป มันก็จะทื่อนะครับ เวลาวัดปากปลามันก็จะไม่โดน มันจะไม่ติด มันจะไม่เกี่ยวปากปลานะครับ ก็จะไม่ได้ตัวปลานะครับ ก็เป็นวิธีการเล็กๆน้อยๆครับสำหรับวิธีการที่ผมใช้มันก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มันก็เป็นวิธีการที่พอจะแก้ไขปัญหาได้นะครับ ว่าคมมันหมดไป ก็สังเกตได้ง่ายๆว่าถ้าคมหมดก็คือเวลาวัดปลาแล้วมันจะหลุดบ่อย มันก็ไม่โดนปากปลา ก็นานาก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ลองทดสอบดูนะฮะก็พอคงเออก็คงพอจะมีประโยชน์บ้างสำหรับนานาครับผมสำหรับนานานักตกปลาครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมมีที่ดีๆก็จะมานำเสนอให้นานาลองเอาไปใช้งานดู หรือว่าลองไปทดสอบดูนะครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ